สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชามาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาแล้วจ้าคิวงานแรกของเดือนมิถุนายนของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานจังหวัดไหนจะโชคดีได้ชมคอนเสิร์ตสนุกสนุกเต็มที่ทุกเวทีของน้องแอมชลธิชามาดูกันเลยครับว่าน้องไปขึ้นเวทีที่ไหนทางทีม support น้องแอมชลธิชาโดยคุณกรณ์วงกรมีโพสต์แจ้งคิวงานในวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่งมิถุนายนนี้พบกับแอ้มชลธิชางานบุญบั้งไฟบ้านนาชมตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแฮชแท็กแอ้มชลธิชาคำสัญญาที่ชานุมานห่อเข้าสาวบ้านนอกน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย เอฟ ซี แฟนคลับที่จังหวัดร้อยเอ็ด สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไปส่งกำลังใจให้กับน้องแอ้มได้เลยนะครับไปกันให้เยอะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอมชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอมชลธิชาคุณกรณ์วงกรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ